สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ Arsenal U ยี่สิบเอ็ด เล่าเรื่องนะครับ เย้นะ <laughs> ก็วันนี้ก็จะเรียกว่าไงเป็นคอนเทนต์คล้ายๆเดิมก็ได้เนาะกับการที่จะพาทุกคนนะครับนะมาทำความรู้จักกับเด็กดาวรุ่งนะครับแต่ว่าในตอนนี้มันพิเศษอย่างหนึ่งนะก็คือเด็กดาวรุ่งคนนี้นะครับมันไม่ใช่ของทีมอื่นแต่อย่างใดแต่มันคือของอาร์เซนอลเรานั่นเองนะครับนะแหมพูดแล้วก็อายปากนะครับบอกว่าทีมเราแต่ใส่เสื้อวิลล่าอยู่ <laughs> ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าก็อย่าคิดมากนะเสื้อบอลมันก็คือแฟชั่นอย่างหนึ่งนะครับโอเคเด็กในวันนี้นะครับที่เราจะมาทุกคนทำความรู้จักกันนะครับก็คือ Jimi Gower นะครับนะผมเชื่อว่าแฟนๆอาร์เซนอลนะครับคนไหนที่ได้ดูบอลเด็กอยู่บ้างหรือว่าไม่ต้องดูก็ได้เอาแค่ตามข่าวตามไฮไลท์ตามสกอร์ก็ได้นะครับจะต้องคุ้นชื่อ Jimi Gower แน่ๆนะครับนะกับเด็กกองกลางคนนี้ที่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นดาวรุ่งนะที่พุ่งแรงที่สุดแล้วในตอนนี้ของทีมเรานะครับเขาจะเป็นใครมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวลองติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับนะแต่ก็เหมือนเดิมเนาะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะกับ พี เค ยี่สิบสี่ นะครับผม พี เค ยี่สิบสี่ นะครับเว็บไซต์ออนไลน์อันดับหนึ่งนะพี่ๆคนไหนนะครับชอบการแข่งขันเดิมพันก็สามารถแอดไลน์นะไปได้เลยที่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ นะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับของดีเออมาทุกคนเรามาดูกันดีกว่านะครับกับเจ้าหนู Jimi Gower นะครับนะจะพูดว่ายังไงดีกับโกเวอร์นะครับผมอย่างที่บอกไปเลยว่าโกเวอร์เนี่ยถือว่าเป็นเด็กดาวรุ่งที่พุ่งแรงมากๆของทีมเราณตอนนี้นะครับถ้าใครได้ดูผลการแข่งขันไฮไลท์หรือว่าบทสัมภาษณ์ต่างๆของทีมเด็กในช่วงหลังเนี่ยโกเวอร์จะถือว่าเป็นอีกอีกหนึ่งคนที่แบบว่าโอ้โหได้รับคำชมเยอะมากๆแล้วก็ได้โอกาสขึ้นมาซ้อมชุดใหญ่อยู่หลายครั้งแล้วด้วยนะครับจากฟอร์มของมันนี่แหละนะ <coughs> โกเวอร์เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเด็กคนนี้นะเขาเล่นตำแหน่งกองกลางก่อนเลยอ่านะครับรู้อย่างแรกก็คือรู้ตำแหน่งก่อนเลยนะครับเล่นกองกลางนะครับนะเป็นตำแหน่งเบอร์แปดกึ่งเบอร์สิบนะครับไม่ใช่สิบกึ่งแปดนะเป็นแปดกึ่งสิบนะครับมันจะมีความเป็นเหมือนโอเดกาดที่มันจะไม่ได้ยืนเป็น playmaker จ๋าๆขนาดนั้นแต่ก็จะไม่ใช่ว่ายืนเป็นตัวต่ำนะครับมันจะเล่นตรงเบอร์แปดนี่แหละเป็นหลักนะครับมันคือเหมือนโอเดกาดเลยอ่ะคล้ายๆโอเดกาดเลยนะครับเป็นตัวคอยสร้างสรรค์แต่ยืนต่ำหน่อยตรงเบอร์แปดนะครับนะ Jimi Gower นะครับนะปัจจุบันก็อายุเพิ่งเพียงแค่สิบเก้าปีนะครับนะน้องเนี่ยเกิดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับนะปีสองพันสี่นะเด็ก <laughs> ปีสองพันสี่นะทุกวันนี้แม่งจะยี่สิบปีกันแล้วนะครับปีนี้ก็เข้าเอ่อปีสองพันยี่สิบสี่ใช่ป่ะเกือบเกือบจะยี่สิบแล้วนะครับทำไปเล่นไปเอออ่าแล้วก็ดูแก่เหมือนกัน <laughs> นะครับแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกคือน้องเกิดปีสองพันสี่นะครับวันที่หนึ่งตุลานะเล่นตำแหน่งกองกลางนะครับเบอร์แปดกึ่งเบอร์สิบนะครับถนัดเท้าขวานะรูปร่างร่างกาย physical เนี่ยอาจจะดูตัวเล็กนิดนึงอาจจะไม่ได้สูงใหญ่มากขนาดนั้นแต่ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นเรื่องแปลกอะไรขนาดนั้นกับเด็กดาวรุ่งมันก็จะทรงๆประมาณเนี้ยนะครับนะร้อยเจ็ดต้นๆนะครับเจ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ประมาณนี้นะครับนะข้อมูลไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะครับน้องเป็นคนที่มีเทคนิคดี นะครับนั้นเทคนิคดีมีความสามารถในการเลี้ยงบอลก็พอได้นะครับ ความคล่องตัวสูงความเร็วพอประมาณนะครับนะเป็นสายแบบคล่องตัวจะไม่ใช่สายแบบโอ้โหพิ้วอะไรขนาดนั้น แต่จะเป็นมีความมี balance ดี มีความคล่องตัวดีนะครับนะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการจ่าย killer pass นะครับนะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายไอเล่นแบบ play safe เล่นง่ายๆเนี่ยอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการจ่ายแทงทะลุช่อง killer pass แล้วก็การเคลื่อนที่เนี่ยอันนี้ถือว่าดีมากๆ ถ้าใครได้ไปดูไฮไลท์ที่จังหวะที่มันทำประตูได้หรือทำ assist ได้เนี่ยจะเห็นเลยว่า vision การเล่นของมันมุมมองการเล่นหรือว่ามุมมองการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยอยู่ในระดับที่ถือว่าถือว่าสูงเลยนะ ผมมองว่าสูงเลยก็ว่าได้นะครับนะกับโกเวอร์นะ อามาก็ดูกันที่ ประวัติคร่าวๆนะครับ Jimi Gower เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใครเนี่ยคุ้นชื่อโกเวอร์หรือเปล่านะครับนะเพราะถ้าเกิดเรามานั่งดูประวัติจริงๆเนี่ยเขาเป็นลูกชายของมาร์คโกเวอร์นะครับนะซึ่งมาร์คโกเวอร์เนี่ยเป็นถือว่าเป็นอดีตนักเตะของสวอนซีนะครับซึ่งเป็นตัวหลักด้วยนะเป็นตัวหลักของสวอนซีด้วยแล้วก็อยู่ในชุดสวอนซีที่ชุดเทพของสวอนซีเขาอะที่ได้แชมป์บอลถ้วยอะนะครับยุคนั้นก็จะมีเบรนแดน ร็อดเจอร์เป็นผู้จัดการทีมอะนะครับมาร์คโกเวอร์พ่อของมันเนี่ยก็อยู่ในทีมนั้นด้วยนะครับนะเป็นนักเตะอยู่ตอนณตอนนั้นนะครับ <coughs> แล้วก็คุณพ่อเขาเนี่ยก็เคยเจอกับทีมเราด้วยใช่ไหมก็ไม่ได้แปลกอะไรอยู่แล้วนะครับนะ และต้องบอกว่าด้วยความนี่แหละนะครับด้วยการที่เขาเนี่ยเป็นลูกนักฟุตบอลอาชีพอะมันจึงไม่แปลกเลยครับที่ชีวิตของเขาเนี่ยจะอยู่กับฟุตบอลมาตั้งแต่เกิดนะครับนะก็ต้องบอกว่า Jimi Gower เนี่ยนะครับเขายอมรับเลยว่าคนที่ทำให้เขาเนี่ยถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เขาหรือว่าเป็น inspire ให้เขาในการเลือกอาชีพนี้เนี่ยก็คือคุณพ่อเขานั่นแหละนะครับก็คือมาร์คโกเวอร์นะครับน้องเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่านะครับน้องบอกว่าผมเนี่ยจำได้นะว่าตอนที่ผมเด็กๆนะครับนะ ผมเนี่ยเคยถามกับแม่นะว่าเฮ้ยทำไมพ่อผมเนี่ยเขาไม่มีงาน ปกติทำสักทีนะครับนะทำไมถึงต้องคอยย้ายประเทศอยู่บ่อยๆทำไมถึงต้องคอยย้ายจังหวัดย้ายเมืองอยู่บ่อยๆนะครับตอนนั้นผมประมาณ สามสี่ ขวบเองมั้งนะครับผมไม่แน่ใจมันมีอยู่ครั้งหนึ่งประมาณสี่ขวบพวกเราได้พวกเราได้ย้ายไปประเทศเวลส์นะครับตอนนั้นเนี่ยพ่อของผมเนี่ยย้ายไปสวอนซีนะครับและต้องบอกว่านั่นคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของครอบครัวผมที่สวอนซีพวกผม happy มากๆพวกผมมีความสุขมากๆมันเป็นสถานที่ที่ให้เกียรติครอบครัวเรามากๆนะครับ <coughs> เขาบอกต่อว่าผมเนี่ยคงจะเป็นคนโกหกนะถ้าหากว่าผมบอกว่าผมเนี่ยจำได้ทุกอย่างนะครับเพราะผมก็เด็กมากๆในตอนนั้นแต่ผมเนี่ยจำได้อย่างหนึ่งไม่ลืมเลยก็คือมันมีเกมอยู่เกมหนึ่งนะครับนะตอนนั้นผมเนี่ยน่าจะประมาณอายุ เจ็ดถึงแปด ขวบแล้วนะครับพวกเราก็คือสวอนซีเนี่ยนะครับนะได้ผ่านเข้ารอบเพย์ออฟกับเรดดิ้งนะครับและวันนั้นเนี่ยผมได้ขึ้นรถบัสไปกับทีมด้วยเพื่อที่จะเดินทางไปเวมบลีย์ด้วยนะครับวันนั้นเนี่ยก็คือทีมก็ขึ้นรถบัสไปกันแล้วก็ Jimi Gower ก็ไปกับทีมด้วยนะครับนะก็คือเป็นลูกนักนักนักบอลเอาขึ้นไปด้วยนะครับ ในบรรยากาศในรถบัสวันนั้นเป็นสิ่งที่ผมจะไม่มีทางลืมเลยพวกเราเป็นสวอนซีพวกเราไม่ใช่ทีมที่อยู่ระดับ top ขนาดนั้นแต่เรากำลังเดินทางไปเวมบลีย์ซึ่งเวมบลีย์มันคือสูงสุดจุดสูงสุดแล้วก็ว่าได้ของนักฟุตบอลหลายๆคน นะครับ เพื่อนเพื่อนร่วมทีมพ่อผมหลายคนยิ้มแย้มอารมณ์ดีแล้วก็ทักทายผมแบรนดอนโรเจอร์เดินมาคุยกับผมเดินมายิ้มแย้มกับผมเดินมาแลกเปลี่ยนกับผมและเขาก็บอกกับผมว่านายรู้ไหมว่าพ่อนายเนี่ยสำคัญกับพวกเรามากขนาดไหนมันเป็นความรู้สึกที่แบบผมรู้สึกว่าผมรักพ่อผมมากๆแล้วผมก็จะไม่ลืมเหตุการณ์ในวันนั้นเลยนะครับ Jimi Gower ได้กล่าวไว้ นะครับเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับทุกคนหลังจากที่คุณพ่อเขามาร์คโกเวอร์ใช่ไหมได้ลงเล่นกับ <coughs> กับสวอนซี แล้วก็ได้แขวนสตั๊ดไปตามวิถีฟุตบอลนะนะในวัยเพียงแค่สิบเอ็ดขวบครับนะตอนนั้นเนี่ย Jimi Gower ก็ได้มีการเดินทางไปเออเขาเรียกว่าอะไรไป cast ตัวใช่ไปไปไปคัดตัวนะครับนะกับหลากหลายทีมนะครับแต่แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสโมสรอาร์เซนอลนะครับหรือว่าเฮลเอ็นเราเนี่ยแหละนะครับที่ได้ตัว Jimi Gower มาร่วมทีมนะครับต้องบอกว่า <coughs> ที่บอกว่าเดินทางไปคัดตัวเนี่ย มันไม่ใช่ว่าน้องมันไม่เก่งนะแต่มันเก่งจนมีหลายทีมเนี่ยเชิญไปคัดตัว นะครับมันอยู่ในจุดนั้นมันถือว่ามีความสามารถเลยแหละกับตอนที่มันเป็นเด็กอะนะครับแล้วก็ทีมเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ว่าเชิญมันมาคัดตัวแล้วก็ยื่นสัญญาให้และน้องกับครอบครัวน้องเนี่ยก็เลือกเฮลเอ็นของอาร์เซนอลนะครับนะในวัยเพียงแค่สิบเอ็ดปีณตอนนั้นนะครับและจากนั้นเองนะครับน้องก็อยู่เฮลเอ็นมาเรื่อยๆก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะครับเติบโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตาม step ตาม step นะครับต้องบอกว่า step ของน้องเนี่ยมันอาจจะอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าค่อยๆพัฒนาค่อยๆเติบโตไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นน้องเนี่ย ไม่ได้เป็นจุดเด่นของทีมแบบโอมารีฮัตชินสันที่แบบเป็นไวรัลตั้งแต่เด็กไม่ได้เหมือนบุกโยซาก้าไม่ได้เหมือนลีดเนลสันที่แบบว่าพุ่งขึ้นมาจนแบบโดดเด่นตั้งแต่เด็กขนาดนั้นน้องก็เป็นเพียงแค่เด็กนักเตะที่ที่อยู่ในเกรดที่เรียกว่าก็ใช้ได้กลางๆค่อนไปดีประมาณนั้นโตมาเรื่อยๆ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 นะครับนะจนกระทั่งครับเมื่อปีที่ผ่านมาฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนะด้วยวัยเพียงแค่สิบแปดปีซึ่งก็ มันมันก็ถือว่าตรงรุ่นนะเพราะว่าณตอนนั้นอายุสิบแปดปีก็ได้ขึ้นมาเล่นให้กับทีม ยู สิบแปด เต็มตัวนะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนของมันเนี่ยก็คือณตอนนั้นเนี่ย ยู สิบแปด มันอยู่ภายใต้การคุมทีมของอาจารย์แจ็ควิลเชียร์ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าแจ็ควิลเชียร์เนี่ยแม่งคือ ไอคอนไอคอนคนหนึ่งของเฮลเอ็น นะครับนะวิลเชียร์มีความเป็นอาร์เซนอล boy สูงมากๆนะครับนะและการเข้ามาของวิลเชียร์เนี่ยเรื่องของแท็กติกเนี่ยก็เรื่องหนึ่งนะครับอาจจะต้องพัฒนาต่อไปก็ไม่ว่ากันแต่ในแง่ของการปลุกพลังใจเนี่ยวิลเชียร์ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับนะโกเวอร์เขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมามากๆนะครับนะภายใต้การทำทีมของแจ็ควิลเชียร์นะครับและเมื่อปีที่แล้วต้องบอกว่าน้องเนี่ยโอ้โหอยู่ดีฟอร์มมันก็โดดเด่นแบบเด่นจัดๆเลยอะเด่นจัดๆแบบจัดๆเลยอะนะครับโอเคแหละว่าทีมเนี่ยอาจจะมีนักเตะอย่างพวกแบบอีธานเอ็นวานเนลี่ที่แม่งพุ่งขึ้นมามีอย่างไอ้ไมค์นะครับที่พุ่งขึ้นมานะครับแต่ว่าโกเวอร์เนี่ยนะครับอยู่ในถือว่าเป็นตัวหลักของทีม ยู สิบแปด เลยนะครับนะลงตลอดลงตลอดแล้วก็พาทีมเนี่ยเข้าชิง เอฟ เอ Youth Cup ได้ด้วยนะครับโอเคแหละนัดชิงอาจจะแพ้ก็น่าเสียดายแต่ว่าการที่พาทีมเข้าชิงได้ในรอบหลายปีขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับไม่ธรรมดามากๆแล้ว <coughs> นะครับ จนกระทั่งด้วยฟอร์มแบบนี้ อย่างที่เรารู้กันว่านักเตะเอ่อเยาวชนแบบเนี้ยนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งที่พอพอสัญญามันครบ สาม ปีปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีการเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกนะครับ ซึ่งเมื่อปีเนี้ยฤดูกาลเนี้ยโกเวอร์มันก็อยู่ในจุดที่ว่าจะต้องเซ็นสัญญาอาชีพแล้วนะครับ ทีมจะเอาไม่เอา สุดท้ายอาร์เซนอลครับก็ยื่นสัญญาฉบับแรกให้กับโกเวอร์จนได้ในฤดูกาลนี้นะครับนะ โดยสัญญาอาชีพฉบับแรกเนี่ยมันก็จะมีอายุ สาม ปีเนาะอย่างที่เราเคยคุยกันตลอดนะครับ ปกติอยู่แล้ว สัญญา สาม ปีนะครับ น้องก็เซ็นเรียบร้อยนะครับ น้องเนี่ยได้กล่าวในการเซ็นสัญญาครั้งนี้เอาไว้ด้วยนะ น้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าภูมิใจมากๆสำหรับผมนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมพยายามทำมาตลอดแบบตลอดจริงๆนะครับ ผมมีความสุขมากๆ และผมตื่นเต้นมากๆกับอนาคตที่จะมาถึง ผมคิดแค่ว่าตอนนี้ผมอยู่ถูกที่ถูกทางแล้ว สถานที่แห่งนี้ก็คือเฮลเอ็นนะนะ เป็นที่ที่ดีมากๆที่ผมจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ แล้วก็จะสานต่ออาชีพของผม ผมรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณและผมดีใจมากจริงๆนะครับนะ นี่เป็นความรู้สึกของโกเวอร์หลังจากเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับอาร์เซนอลนะครับ ทีนี้ครับโกเวอร์ในฤดูกาลนี้นะครับ ฤดูกาลนี้หลังจากเซ็นสัญญาอาชีพเสร็จปุ๊บเนี่ย ด้วยฟอร์มของน้องเนี่ยมันมันโดดเด่นเกิน ยู สิบแปด แล้วนะครับทำให้ถูกเดบิวต์ดันขึ้นมาสู่ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เหมือนชื่อช่อง เต็มตัวนะครับนะ และก็ต้องบอกว่าพอขึ้นมาก็ยังฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราก็คาดหวังกันว่าเอ้ยโอ้โหจอมทัพเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบเอ่ออีธานเอ็นวาเนลี่หรือเปล่าใช่ไหมนั่นนู่นนี่ที่เป็นตัวหลักๆนะครับ แต่สเต็ปมันคล้ายๆกับปีที่แล้วเลยครับเอ็นวาเนลี่เนี่ยก็ยังขึ้นมา ยู ยี่สิบเอ็ด อยู่บ้างนะครับ ได้ลงมาสร้างสีสันอยู่บ้าง แต่ไม่สม่ำเสมอต้องสลับเล่นกับทีม ยู สิบแปด ด้วยอายุนะ มันก็ไม่แปลกใจ แต่ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไอตัวที่มันอยู่เป็นตัวหลักเป็นตัวพื้นเลยเนี่ยนะครับ ก็คือไอ Jimi Gower นี่แหละ ใส่เบอร์สิบเล่นดีสัตว์ ทุกคนลองไปหาไฮไลท์ดูนะครับนะ ใส่เบอร์สิบเล่นดีสัสๆนะครับ แม้ว่าจะไม่ยิงหรือไม่จ่ายในบางเกมเนี่ย แต่มีมีเขาเรียกว่าอะไรวะ มี Impact ต่อเกมมาก นะครับนะ มี Impact ต่อเกมมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็จนถึงณตอนนี้ครึ่งฤดูกาลแล้วก็ต้องบอกว่าผลงานครึ่งแรกเนี่ยโดดเด่นแบบโดดเด่นจัดๆเลยทำให้ฤดูกาลนี้เขาถูกดันขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่หลายต่อหลายครั้งมากๆเลยนะครับนะ ซึ่งณตอนนี้นะครับวันนี้วันที่อัดคลิปเนี่ยคือวันที่สิบนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าโกเวอร์เนี่ยได้เดินทางไปกับทีมชุดใหญ่ด้วยหรือเปล่าที่ดูไบนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวว่าเด็กดาวรุ่งที่ได้ไปเนี่ย ผมเห็นแวบๆก็จะมีมีไมล์นะครับไอ้ไมล์ลูอิสแกรี่นะครับนะจะมีวอเตอร์จะมีซูซ่าสามคนนี้น่าจะแน่ๆ ส่วนอีธานเนี่ยอันนี้อีธานนี่ก็ยังไม่ยังไม่ชัวร์โกเวอร์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมไม่ชัวร์ว่าได้ไปหรือเปล่า แต่ก็โอเค ถ้าได้ไปก็ก็ถือว่าดีมากๆ แต่ถ้าไม่ได้ไปก็คงจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะนะ แต่นั่นแหละในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าโกเวอร์เนี่ยอยู่ในสายตาของอาร์เตต้าเรียบร้อยแล้ว เออ เรียบร้อยแล้วมึงอยู่ในสายตาของพี่ต้าแล้วนะครับ ก็มารอดูกันว่าครึ่งฤดูกาลหลังนะครับนะโกเวอร์จะทำได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่า ซึ่งผมเชื่อว่าด้วยวิธีการเล่นของเขาด้วยสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยมันคือแปดกึ่งสิบมันคือกองกลางเบอร์แปดของอาร์เตต้าที่แบบในฝันอาร์เตต้าเลยอ่ะมัน มีความไฮบริดมีความอเนกประสงค์หลากหลาย สร้างสรรค์เกมรุกได้นะครับ control เกมดี เปลี่ยน transition ซ้ายไปขวาดีปกติเลยคือแบบ สำรองโอเดกาสำรองวิเอร่าอะไรแบบนี้มันคือสไตล์ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆกับ Jimi Gower นะครับนะก็เอาใจช่วยกันเหมือนเดิมนะครับ เด็ก Hale End ผมรักทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับคอย support เด็ก Hale End เราด้วยนะ ตอนนี้เหมือนมีกระแสอีกแล้วทำไมอาร์เตต้าไม่ใช้ดาวรุ่งก็อธิบายกันไปไม่รู้จะกี่ครั้งแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันคนอาจจะไม่ได้ฟังไงใช่ไหมไม่เป็นไรเนาะก็นั่นแหละนะครับ เอาใจช่วยกันต่อไปนะครับกับเด็ก Hale End ของเรานะครับ ทุกคนเนี่ยมีความสามารถหมด และเราควรที่จะ support น้องๆเราทุกคนนะครับนะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Jimi Gower ลองไปหาดูของดี